สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่าน วันนี้จะมาพูดเรื่องเหรียญเสมาหน้าแก่หลวงปู่เจียมอติสโย พร้อมตะกรุดจัมโบ้ใหญ่ปีสองสองนะครับ นี่ให้ดูลายยันนะครับ เดิมๆจันจะสวยนะครับ เชือกเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับ เดิมมีรอยต่อเดิมๆมีตะกรุดด้านในรอยตะกรุด ส่วนใหญ่เหรียญเสมาหน้าแก่ปีสองสองที่มาพร้อมกับตะกรุดจัมโบ้ใหญ่ จะเป็นสระอิไม่ติดนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ต่อเต่าสระอิไม่ติดขอบนั่นเองนะครับ ขอบตัดข้างอันนี้ด้านหลังเหรียญห่วงเดิมไม่เดิมให้ดูตรงนี้นะครับรอยเก็บกับเชือกห่วงขอบคุณมากนะครับ